My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่อง golffee biker นะครับ วันนี้เราก็กลับมาเช่นเคย ห่างหายจากโลกโซเชียลไปนานนะฮะ ก็ช่วงโรคโควิดระบาดรอบที่สามนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็พยายามใส่แมสเนาะทุกครั้งเนาะก่อนออกจากบ้าน ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาวันนี้จะมาทำรถรุ่นน้องนะครับ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า เนาะนี่ครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า เนาะ ก็จะไปร้านเองแหละครับ แต่ว่าร้านไม่มีที่จอด ก็เลยทำเองเลย ก็วันนี้มาใส่ของสามชิ้นนะฮะ ก็มีกันรอย
Okay.
มีกันรอย มี มีกาดหม้อน้ำ นี่ แล้วก็มีเปลี่ยนท้ายสั้นครับตัวนี้ นะนี่ครับ ของสั่งมาจาก Lazada ทั้งหมดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนนะ มันติดกับเขตก่อสร้างเนาะ นี่ก็ นี่ก็ท้ายพับ นี่ก็กันรอย กันรอยตรงรุ่น มันเป็นของ M slash นะครับ แต่ว่าใส่กันได้นะ อันนี้ก็กาดหม้อน้ำครับ ตรงรุ่นเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนทำครับผม ไป ไป ก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มีปัญหาทางด้านกล้องนะครับ เสียงหายเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการติด ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับกันรอยถังน้ำมันของ เอ็ม ที สิบห้า นะครับ ก็จะแนะนำว่ามันจะมีรอยกาวเหิบตามขอบตามอะไรนะฮะ มันจะมีนิดนึงนะครับ ที่กาวมันจะไม่แน่นเนาะ ก็ถ้ายังไงก็แนะนำให้เป็นกาวสองหน้าติดทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ไปกันเลย มาดูชิ้นต่อไปกันนะครับ เป็น กาดหม้อน้ำนะครับ เป็นแผ่น เป็นแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นสแตนเลสหรือ ฮะบางๆนะครับ ก็เป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นของ MT สิบห้า เลยนะครับ เป็นมีหลายสีครับ มีหลายสีนะฮะ ผมเลือกมาเป็นสี เจ้าของรถเลือกมาเป็นสีนี้ครับ ตรงรถ ตรงแบบสีรถพอดีนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ ชิ้นต่อไปก็คือ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าต้องรื้อหลายตัวนะครับ คือว่าเดี๋ยวเอาตากแดดก่อน เพราะว่าฟิล์มตัวนี้มัน ไม่ติดครับ มันเหิบออกนะฮะ เดี๋ยวรอตากแดดสักหน่อยนึงก่อน ให้มันโดนความร้อนสักหน่อยก่อน ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท้ายสั้นนะ ก็ก็ไฟ รีเลย์ตัวนี้ อันนี้คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ว่าเขาใส่ยังไง แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า รีเลย์ต้องใช้รีเลย์แต่งหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้รีเลย์เดิมก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดเบาะออกก่อนนะ ก็ จะเอาตัวนี้ นะครับ น็อตสามตัวนี้ออก นะฮะ เพื่อทำการถอดท้ายออกนะครับ ท้ายตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการถอด เสร็จสิ้นนะครับ เหลือแต่ท้ายนะฮะ แล้วก็ถอดข้าง ข้างขวาออกนะครับ ฝาครอบข้างขวาออก เนี่ย น็อต น็อตตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ นะครับ เพื่อที่จะเอาสายไฟนะครับ มัดไฟจะอยู่ตรงบริเวณข้างขวานี้นะครับ ของท้ายนะฮะ ไฟท้าย เดี๋ยวไปดูตอนถอดเสร็จกันเลยไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ครับ ใส่แล้ว นะก็เหลือเดินไฟ ท้ายกับตัวติดบังโคบังโคลนนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งเสร็จเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ได้ต่อสายไฟของไฟสองป้ายนะต่อเข้าไปเลยนะตอนนี้เหลือ ไฟเลี้ยวเดี๋ยวผม ต่อสายไฟก่อน ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ ประกอบได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เนี่ยครับ คนอื่นก็จะไฟเขาทำไฟด้ามยาวนะ ผมจะทำเป็นไฟตาแมวนะครับ สองข้างเป็นไฟสีน้ำเงินเนาะ นะครับ ก็สอดเข้าตรงนี้นะ ต่อเรียบร้อยแล้วครับก็นี่ครับ เดินสายใหม่ เดินสายใหม่ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือประกอบแล้วครับ ขอประทานอภัยที่ว่าไม่ได้ตอนตอนต่อสายไฟผมไม่ได้ อธิบายละเอียดขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ากล้องแบตหมดนะครับ ก็ ต่อเป็นสายไฟเดิมของไฟเก่าครับตัวนี้ นะเราตัดเอาจากสายไฟเก่าได้เลยฮะ ครับผมก็ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือตัวดีเลย์ตัวนี้ เป็นต้องเป็นดีเลย์แต่งนะฮะไม่งั้น ไม่ติดครับ ลองแล้ว โอเค อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ประกอบเข้าคืนนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่าเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างสามชิ้น โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว MT หนึ่งห้า เดี๋ยวไปดู insert กันเลย
I wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something you won't see me coming. I throw, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me, jumping, yeah. In the worst kind of way, you took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm solo, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't ever gonna slow me down, cause I feel alive now.
ก็โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็วันนี้นะครับเสร็จไปสามอย่างก็คือการหม้อน้ำ การหม้อน้ำท้ายสั้นนะฮะ แล้วก็กันรอยครับ ฮะ มีสามอย่างนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง golffee biker นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำต่อไปนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับ ก็คลิปนี้จบ จบแล้ว กลับลาไปก่อน บ๊ายบาย
Summer.